ทำหลุดมือไป ว้าว ความโดดเด่นของ vivo V60 Lite ครั้งนี้นะครับ บางแบตเตอรี่บู 6,500 มิลลิแอมป์แล้ว มาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับที่เสียงดัง 400%ฮะ
ดีไซน์สวยงามกระทัดรัดมีให้เลือกหลายสี
vivo V60 Lite ครับ ผมพัดจาก 3PAT Review ครับ วันนี้พามาดูพามารีวิวกันนะว่าเขามีอะไรเด่น มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยรองรับ 5G นะครับ มาพร้อมอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว 90 วัตต์ด้วย และตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับสี 2 สีนี้เลยนะครับ คือสีฟ้า Titanium Blue และสีดำ Elegant Black ครับ จริงๆเนี่ยจะมีสีชมพูที่เป็น Pop Pink ด้วยนะครับ ผมว่าในส่วนของโทนสีและการเคลือบผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะครับ มันจะมีความสง่างามนะครับ มีความเรียบๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับไฟ Aura Light ด้วยนะครับ ตามสไตล์ของ V Series นะครับ และเฟรมด้านข้างเนี่ยจะเป็นแบบเรียบนะครับ จับกระชับมือจับง่ายน้ำหนักเบานะครับ ใช้งานได้สบายๆเลย งานประกอบค่อนข้างดีนะครับ แต่แน่นอนแหละว่ามันอาจจะไม่แน่นปักแบบเหมือนกับเรือธงเลย มันจะมีความเบาๆอยู่บ้าง แต่ผมว่าเมื่อเทียบกับราคาแล้วกับสเปคที่เขาให้มา ตัวนี้น่าสนใจไม่น้อยเลย
ก็สว่างชัดเจนแบบนี้
อันนี้ขอเอาวิดีโอตัวเองก่อนนะช่วงนี้ผมติดเหลืองบ่อยนะ ผมว่าลำโพงดังดีนะครับ และตัวของหน้าจอเนี่ยก็เป็น AMOLED นะครับ 1,000 ล้านสีที่รองรับ HDR10 Plus ด้วย เป็นจอ refresh rate ที่ 120 Hz นะครับ ดังนั้นเนี่ยในการใช้งานพื้นฐานนะครับ ก็ลื่นไหลติดนิ้วอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าในบางจังหวะเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะมีติดๆอยู่บ้างนะด้วยอาจจะเป็นเวอร์ชัน Lite นะครับ แต่สิ่งอื่นที่ให้มาเนี่ยก็โอเคพอแลกกันได้อยู่นะครับ นอกจากไฟ AI Aura Light แล้วนะครับจะมีกล้อง Ultra Wide Angle 8 ล้านพิกเซลที่ได้มุมมองที่ 120 องศานะครับ และกล้องหลักที่เป็น 50 ล้านพิกเซลใช้เซ็นเซอร์จาก Sony IMX 882 เช่นตัวกล้องที่ถ่ายมานะครับ ตัวกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลเนี่ยเอ้ยผมว่าถ่ายคนมาได้ดูดีนะ เนี่ยดูหน้าผมดิ ถ่ายมาแล้วหล่อกว่าตัวจริงว่ะ เปิด beauty ได้นะครับ แล้วก็ส่วนการซ่อมแซมนะครับ ก็ซ่อมแซมได้เหมือนกัน เช่น ภาพนี้อาจจะมีบางจังหวะไม่ชัด อันนี้สมมติให้ฟังเนาะ ก็คือปรับให้มันชัดขึ้นได้ สว่างมากขึ้นได้นะครับ จากการซ่อมแซมแบบ HD นั่นเอง แบบนี้ใครชอบก็สามารถเปิดใช้งานกันได้นะครับ ภาพเก่าๆมาไม่ชัด ปรับให้ดีขึ้นได้นะครับ ในส่วนของความงามนะครับ ก็ปรับได้ตามสไตล์ของ vivo นะฮะ อยากให้โทนผิวนะครับ อ่ะเป็นยังไงขาวขึ้นนะครับ มีความอมความชมพูมากขึ้นนะครับ ความเนียนผิว อ่ะแบบนี้หน้าผมก็จะเนียนขึ้นแล้วเห็นไหมปรับความขาว อยากได้ขาวของนี้ปะสิวช่วงตา นี่เห็นไหมรอยคล้ำก็จางหายไปเยอะแล้วนะครับ เทียบได้ด้วยนะ ก่อนกับหลัง เห็นนะ เออ ก่อนปรับกับหลังปรับนะครับ ปรับให้หน้าเราเนียนขึ้นได้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับ ยุคหลังๆเนี่ย vivo ทำได้เนียนมากกับการปรับ beauty ไม่ต้องซื้อแอปพลิเคชันเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อ่ะ ผมขอลบด้วย AI อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลบแสงสะท้อนตัวของกระจกก็ได้เนาะ อยากให้ลบคนออกไป นี่เป็นไง สุด คุณดูดิ จากเดิมที่เป็นแบบนี้ก็โอเคนะ แต่ว่ามันติดคนไง แล้วก็เป็นใสขึ้นแบบนี้ เนี่ยทำได้แล้วกับ vivo V60 Lite ครับ ราคาย่อมเยาฟีเจอร์ AI จัดเต็ม ตอนเซฟนะครับ เลือกให้เต็มทั้งหมดนะ จะได้ภาพที่มีคุณภาพสูงสุดนะครับ ผมก็ได้ภาพแบบเป็นตี เนี่ยโอปป้าแบบนี้ หรือจะเป็นกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลที่เป็น Sony IMX 882 เองก็ตาม เนี่ยได้ประมาณนี้เลย ตามสไตล์ของ IMX 882อะไรนะครับ หรือจะเป็น Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลครับ มุมมองกว้าง 120 องศา ก็จะได้ประมาณนี้
พาไปดูภาพจากกล้องหลังกันเล็กน้อยครับ กับเซ็นเซอร์ Sony IMX 882 ครับ ได้ประมาณนี้นะ ในยุคหลังๆนี้เนี่ยผมชอบความ beauty ของ vivo มากอะมันดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็สดใสดีนะครับ ทั้งเลนส์หลักนะครับ และเลนส์ Ultra Wide Angle ก็ให้ Mood and Tone ของภาพที่ล้อไปในโทนใกล้ๆกันครับ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลถ่ายมาแล้วอาจจะมีความอมเหลืองกว่าเล็กน้อย ส่วนไฟ AI Aura Light นะครับก็ช่วยถ่ายภาพยามค่ำคืนให้สว่างขึ้นเยอะเลย แต่ถ้าพูดตามตรงแล้วรุ่นนี้ต้องมือนิ่งหน่อยนะครับตอนถ่ายยามค่ำคืน กล้องหน้าชอบมาก จากแบบนี้นะฮะใช้ AI ช่วยในการลบคนและปรับหน้าให้เนียนขึ้นได้แบบนี้
อันนี้เป็น 4K กล้องหน้าไม่มีกันสั่นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ลองดูแล้วกัน เพราะผมก็เห็นพร้อมๆคุณเนี่ยแหละ
มีฟีเจอร์ AI ที่ช่วยลบเงาสะท้อนกระจกได้ครับ อันนี้คือปรับจากหลังที่ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หายไปแล้วเงา ก็ได้ภาพไร้เงาสะท้อนแบบนี้
ชิปเซ็ต Dimensity 7360 Turbo นี้นะครับ Geekbench 6 อยู่ที่ 2,881 ครับสำหรับ Multi Core นะ และตัวของ Antutu Benchmark นะครับ จะได้ไปที่ประมาณเกือบเกือบ900,000 นะ 808,000 กลางๆ ช่วงนี้ครับ ในการแก้ไขรูปภาพนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการ bokeh นะอยากให้หลังละลายนะครับนี่จิ้มตัวแบบนะครับ หลังก็ละลายมากขึ้นนะครับ ละลายแบบ f 0.95 ก็ได้นะครับ หรือจะสัก 2.0 แบบนี้กำลังสวยก็ทำได้เช่นกันนะครับ หรือในฟีเจอร์ AI นะครับ ยุคนี้ต้องมานะครับ คุณก็สามารถกดในส่วนของการแก้ไขนะครับ และใช้การซ่อมแซมเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่ายางลบ AI นะครับ เช่นผมต้องการลบคนนะครับลบคนออก ก็จะมีการสแกนนะ นี่เห็นไหมเห็นคนอื่นที่ไม่ใช่เราแล้วนะครับ ผมกดลบออกทั้งหมดฮะ ฟิงหายไปแล้วรวดเร็วเลยนะ เห็นไหมคนหายไปแบบเนียนๆเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห น้ำตกครับวันหยุด คนบานเลย ไม่ไหวคนเยอะแบบนี้ไม่ไหวนะฮะ กดแก้ไขนะครับ กดการลบด้วย AI นะครับ ผมขอลบคนก่อน ลบคนให้ auto เลยนี่ครับสีทั้งหมดเลยนะฮะ ลบทั้งหมดครับ 1 2 3ไปแล้วเร็วเวอร์นี่นะ หายหมดเกลี้ยงเลย จะบอกหมดก็ไม่ขนาดนั้นนะ อาจจะเล็กๆนะครับ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็คือหายหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมจะลบเป็นลายคนเนี่ย ผมต้องการสมมติเอาเป็นสาวคนนี้แล้วกันนะ รู้สึกแย่งซีนกันไปนะครับ นี่วงวงถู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 จืบไปแล้วเห็นไหมนี่ คนนี้คนหนึ่งเป็นเพื่อนกันนะครับ ไปฮะทั้งสองคน จืบแน่ได้เลยเห็นไหมก็ลบได้นะครับ เร็วและค่อนข้างเนียนนะ vivo เก่งนะในเรื่องของ AI ลบคน ซึ่งขอบอกเลยครับว่าไอ้ฟีเจอร์ AI ลบคนของ vivo เนี่ยใช้กี่ครั้งก็ชอบนะ แต่ละภาพที่ทำได้ ลบได้เนียนมาก ส่วนสเปคฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์สำคัญนะครับ มาพร้อมกับ Funtouch OS 15 นะครับ Android 15 และตัวนี้เนี่ยจะเป็น RAM ที่ 8+8 GB นะครับ Storage นะครับที่ 256 GB แต่ก็จะมีรุ่นที่เป็น 12 GB RAM ให้เลือกด้วยนั่นเองนะครับ และเห็นเครื่องบางๆแบบนี้นะครับ แต่ให้แบตเตอรี่จุใจครับที่เป็น Blue Technology จาก vivo นะครับ 6,500 มิลลิแอมเลยใส่มาให้นะครับ ตัวนี้แพงมากนะครับ บางมาก 7.59 มิลลิเมตรแต่ว่าให้แบตเตอรี่ที่ 6,500 มิลลิแอมและการชาร์จเร็วนะครับที่เป็น vivo Flash Charge ที่ 90 วัตต์ด้วยนะครับ1ถึง 100%เนี่ยในเวลาเพียงแค่ 52 นาทีเท่านั้นนะครับ และชาร์จเพียงแค่ 10 นาทีนะครับ สามารถดู YouTube ได้ต่อเนื่องถึง 6.6 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ในเรื่องความแข็งแรงทนทานนะครับ vivo V60 Lite ป้องกันน้ำและฝุ่นที่ IP65 และได้การรับรองจาก SGS ระดับ Gold นะครับ 5 ดาวเลย เสริมวัสดุให้แข็งแรงนะครับ ผ่านมาตรฐานกองทัพ Military Grade ครับ ตัวนี้คือ 5 Star ฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมทำหลุดมือไป ว้าว ไม่เป็นไรนะจ๊ะ นิ่ง ๆ แบบนี้เลย หรือเอาหน้าลงก็ได้นะครับ กล้องดับแต่จอไม่เป็นไร ดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าความแข็งแรงคงทนเนี่ยไว้วางใจได้หายห่วงนะครับ เห็นบางๆแบบนี้ แต่ทนทานระดับ 5 ดาว ผ่านมาตรฐานระดับทหารเลยครับ มาดูอุปกรณ์ในกล่องมานะครับว่า vivo V60 Lite ให้อะไรมาบ้างนะฮะสำหรับตัวเคสนะครับสีฟ้าผมเนี่ยจะเป็นเคสใสนะครับก็จะมีความหนาประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเครื่องสีดำเนี่ยตัวเคสก็จะเป็นสีดำนะครับซึ่งจะมี texture ที่แตกต่างกันนะสีดำก็จะเป็นแบบดูมีความเป็นยางมากกว่านะครับอันนี้เนี่ยก็จะดูเป็นความซิลิโคนมากกว่าพลาสติกมากกว่านะครับอ่ะที่คุ้นเคยกันนั่นแหละ และภายในนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวของอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วนะครับ vivo Flash Charge ซึ่งให้มาถึง 90 วัตต์ max เลยนะครับ เป็นแบบ USB A นะครับ ตัวสายชาร์จที่เป็น USB A to C นะครับ ก็มีแถมให้ในกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยครับ ซึ่งตัวอย่างของการใส่เคสเข้ากับตัวเครื่องนะครับบริเวณกล้องนะครับก็จะมีการเสริมขอบมาเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ตัวของโมดูลกล้องใน housing กล้องไม่โดนกับพื้นโดยตรงนะ แล้วสังเกตว่าตรงขอบมุมเนี่ยจะมีการเพิ่มนะครับความหนาแล้วก็gap ระยะห่างมาเล็กน้อยนะครับทำให้เวลาที่ตกกระแทกเนี่ยก็ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งความปลอดภัยได้มากขึ้นนั่นเองครับ
vivo V60 Lite มีให้เลือก 2 รุ่นครับ คือรุ่น RAM 8 ROM 256 GB เปิดราคาที่ 9,999 บาท และอัพ RAM เป็น 12 GB ROM 256 GB เท่าเดิม เปิดราคามาที่ 11,999 บาท เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ vivo Man Shop และร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศ หรือตะกร้าฝั่งซ้ายมือ และ description ใต้คลิปนี้เลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดี